สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงฟิสิกส์เรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้กับชีวิตประจำวันเรามากๆนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องการถ่ายโอนความร้อนนะคะ โดยเราจะพูดถึงเรื่องการนำ หลักการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็น vlog ด้วยเนาะ เราอาจจะมีการทำไปแล้วก็อธิบายไปด้วย แล้วก็ติดตามกันเลยนะคะ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ก็คือการถ่ายพลังงานความร้อนจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะ แบบว่าเหรียญบาทมีอุณหภูมิสูงกว่า ปอกลิปสติก เหรียญบาทก็จะถ่ายโอนพลังงานความร้อนไปที่ปอกลิปสติกนี้ค่ะ ซึ่งการถ่ายโอนพลังงานความร้อนจะหยุดนะคะ ก็ต่อเมื่อ2อันนี้นะคะ วัตถุ2นี้มีอุณหภูมิเท่ากันค่ะ โดยรูปแบบการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ โดยเราจะขอเริ่มจากอธิบายของการแผ่รังสีความร้อนก่อนนะคะ ค่ะโอเค ซึ่งการแผ่รังสีความร้อนนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยที่มันไม่ต้องใช้ตัวกลางนะคะ ซึ่งพอมันไม่ต้องใช้ตัวกลางทีนี้มันก็เลยเกิดขึ้นในสุญญากาศได้ ทีนี้ ก็คือรูปแบบการถ่ายโอนก็คือวัตถุที่มีพลังงานสูงในรูปแบบของรังสีคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็จะถ่ายโอนความร้อนไปที่วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันก็ นี่แหละ ก็เช่น คุณเห็นไหม เนี่ย ไมโครเวฟ ใช่ ก็คือไมโครเวฟก็เป็นคลื่นไมโครเวฟเนาะ ก็เป็น รูปแบบหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน เราจะ อุ่น 1 นาทีถ้วน คือคลื่นไมโครเวฟเนี่ย มันก็จะถ่ายพลังงานความร้อนไปที่ นมของเรา ซึ่งมันก็จะทำให้โมเลกุลนมของเราเนี่ยเกิดการแบบว่า เบียด โมเลกุลน้ำที่น้ำเนี่ยเกิดการเบียดสีกัน มันก็เลยทำให้เกิดพลังงานความร้อน อาหารหรือสิ่งที่เราเอาเข้าไปอุ่นเนี่ย มันก็เลยเกิดการ อุณหภูมิสูงขึ้น มันก็เลยสุก
2,000 years later.
ปิ๊งสิ ปิ๊ง เย่ ได้แล้ว ทุกคนเห็นความเป็น ความร้อนของมันไหม ใช่ ตอนนี้เราร้อนมาก โดยรูปแบบการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ โดยเราจะขอเริ่มจากอธิบายของการแผ่รังสีความร้อนก่อนนะคะ ค่ะโอเค ซึ่งการแผ่รังสีความร้อนนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายโอนพลังงานความร้อนในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยที่มันไม่ต้องใช้ตัวกลางนะคะ ซึ่งพอมันไม่ต้องใช้ตัวกลางทีนี้มันก็เลยเกิดขึ้นในสุญญากาศได้ ทีนี้ ก็คือรูปแบบการถ่ายโอนก็คือวัตถุที่มีพลังงานสูงในรูปแบบของรังสีคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็จะถ่ายโอนความร้อนไปที่วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันก็ นี่แหละ ก็เช่น คุณเห็นไหม เนี่ย ไมโครเวฟ ใช่ ก็คือไมโครเวฟก็เป็นคลื่นไมโครเวฟเนาะ ก็เป็น รูปแบบหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน เราจะ อุ่น 1 นาทีถ้วน ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะ เป็น โอ๊ย เราเป็นคลื่น ตัดออกดีไหมวะ โอเค เทคนิคใหม่นะ ก็คือคลื่นไมโครเวฟเนี่ย มันก็จะถ่ายพลังงานความร้อนไปที่ นมของเรา ซึ่งมันก็จะทำให้โมเลกุลนมของเราเนี่ย เกิดการแบบว่า เบียด โมเลกุลน้ำที่น้ำเนี่ยเกิดการเบียดสีกัน มันก็เลยทำให้เกิดพลังงานความร้อน อาหารหรือสิ่งที่เราเอาเข้าไปอุ่นเนี่ย มันก็เลยเกิดการ อุณหภูมิสูงขึ้น มันก็เลยสุก ปิ๊งสิ ปิ๊ง เย่ ได้แล้ว เย่ ได้แล้ว ทุกคนเห็นความเป็น ความร้อนของมันไหม ใช่ ตอนนี้เราร้อนมาก ซึ่งเราก็จะใส่มัทฉะลงไปนิดหน่อยละกัน มันก็จะเป็นนมจืดเปล่าๆเกินไป มันจะละลายให้เราไหม เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นเห็นไหมเป็นร้อนๆเป็นแบบนี้เลย พอออกมาจากไมโครเวฟ ต่อไปเราก็จะพูดถึงเรื่อง การ พาการนำความร้อนละกันเนาะ ทุกคนพัดลม อันนี้ก็เป็นเรื่องการถ่ายโอนความร้อนเหมือนกันนะ พัดลมเนี่ย เย็นมาก กลับคืนสู่ที่ ค่ะ การนำความร้อนนะคะ ในที่นี้ก็คือการที่ ตัวกลางของเรานะคะ ที่จะเป็นของแข็ง คือมันจะเกิดขึ้นกับในระดับอนุภาคนะคะ โดยที่จะถ่ายโอนจากอุณหภูมิวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงไปยังวัตถุที่อุณหภูมิต่ำ เช่นเคย ที่เกิดในระดับอนุภาคเนี่ยก็คืออย่างเช่นเหมือนช้อนเรานะคะ เป็นของแข็งแล้วเราเอาไปใส่ไว้ในนมร้อน ซึ่งความร้อนนะคะ จะถูกถ่ายเทมายังช้อนที่เป็นของแข็ง โดยโมเลกุลของช้อนนะคะได้รับความร้อนนะคะ ก็จะเกิดการสั่น แล้วมันก็จะสั่นอย่างนี้ ติดๆกันไป มันก็เลยทำให้เกิดความร้อนในตัวของช้อนขึ้นมาค่ะ ก็เหมือนอย่างเช่นตอนที่เรา ทำอาหารหรือเราต้มอะไรสักอย่างแล้วเรานะคะ เอาฝาหม้อ ไปปิดไว้ตรงใน ที่หม้อหรือกระทะที่เราทำอาหารซึ่งเราเปิดไฟอยู่ ทีนี้พอผ่านไปเราปิดไว้ ถ้าสมมติว่าฝาหม้อตรงนั้นนะคะ ที่เราจับตรงหูของฝาหม้อนะคะ เราไม่มีตัวฉนวนหรือตรงที่กันความร้อนค่ะพอเราไปจับปุ๊บเราจะ เพราะมันร้อน เพราะมันเกิดการนำความร้อนค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะพูดถึงค่ะการพาความร้อนนะคะ ก็จะเกิดขึ้นใน ของที่เป็นสถานะของเหลวและแก๊สเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโมเลกุลมันจะเป็นแบบอิสระค่ะ สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ ไม่เหมือนในของแข็ง ซึ่งพอโมเลกุลของเหลวหรือว่าแก๊สนะคะ ได้รับความร้อนก็จะเกิดการขยายตัว ความหนาแน่นก็จะต่ำ ทีนี้พอความหนาแน่นต่ำปุ๊บ มันก็จะลอยตัว ทีนี้พอมันลอยตัวไปปุ๊บ พวกที่โมเลกุลมันอุณหภูมิเย็นกว่า แล้วก็ความหนาแน่นสูงกว่า ก็จะเข้ามาแทนที่ ค่ะ หัวข้อต่อไปเนาะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการถ่ายโอนความร้อนเนาะ โดยอันแรกนะคะ อุณหภูมิ ถ้าความต่างระหว่างอุณหภูมิระหว่าง2วัตถุยิ่งมาก การถ่ายโอนความร้อนก็จะยิ่งเร็ว เพราะว่าอุณหภูมิมันต่างกันมากเนาะ มันก็เลยยิ่งเร็ว 2. พื้นที่ผิวสัมผัส ถ้าพื้นที่ผิวสัมผัสยิ่งมากนะคะ การแลกเปลี่ยนความร้อนก็จะยิ่งมากตามไปด้วย เพราะพื้นที่ผิวสัมผัสมันมาก 3. ความหนาของวัตถุ ถ้าวัตถุมันหนา มันก็จะมีการถ่ายโอนความร้อนที่ ช้าลง แต่ถ้าวัตถุมันบาง แบบมันบางใช่ไหม การถ่ายโอนความร้อนมันก็จะยิ่งเร็วขึ้น เพราะว่า ระยะทางมันใกล้ขึ้นเนาะก็คุณสมบัติและวัสดุนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่า วัตถุเป็นวัสดุชนิดแบบว่าเป็นพวกโลหะนี้เนาะ มันก็จะนำความร้อนได้ดี แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวกเป็นโฟม เป็นยาง เป็นไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหม มันก็จะนำความร้อนไม่ค่อยดี มันก็เลยกลายเป็นฉนวน แล้วก็มันจะเกี่ยวกับความร้อนแล้วก็ความหนาแน่นจำเพาะด้วย ซึ่งมันจะมีผลต่อการเก็บและการปล่อยพลังงานความร้อนของวัตถุ อีกแบบด้วย แล้วก็ ความเร็วของของไหล ซึ่งจะเกี่ยวกับการพาความร้อน ซึ่งถ้าสมมติว่าลมหรือของไหลมีอัตราที่เร็ว ก็คือจะทำให้การพาความร้อนนะคะ ก็จะยิ่งเร็วด้วย ก็ สมบัติของของไหลเนาะ ก็จะมีความหนืด เช่นความหนืด ความหนาแน่น ความร้อนจำเพาะ ค่าการนำความร้อนของของไหล ซึ่งก็จะมีผลต่อการ พาความร้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็การแผ่รังสีเนาะ ก็จะอุณหภูมิของวัตถุ สี พื้นผิว แล้วก็ระยะห่างของวัตถุ ก็จะมีผลต่อการแผ่รังสี แล้วก็ การสภาพแวดล้อม ก็คือสภาพแวดล้อมทุกอย่างมีผลต่อการถ่ายโอนความร้อนหมดเลย ที่แบบเป็นพวก ไม่ว่าจะเป็นอากาศ ลมฟ้าดินอะไรประมาณนี้ก็มีผลหมด ค่ะ ต่อไปนะ เราก็จะมาดูตัวอย่างโจทย์เนาะ ซึ่งเราจะขอยกตัวอย่างโจทย์ที่เป็นโจทย์ในเน็ตละกัน อย่างเช่น ข้อแรก จากภาพการทดลองนะคะ น้ำในบีกเกอร์ที่ 1 มีอุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส อยู่ที่ซ้ายสุด บีกเกอร์ใบที่ 2 มีอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส อยู่ที่ขวาสุด เมื่อเอาน้ำเย็นผสมกับน้ำร้อนเข้าด้วยกันในบีกเกอร์ใบที่ 2 ใบกลาง เมื่อผสมน้ำเย็นกับน้ำร้อนเข้าด้วยกันแล้ว อุณหภูมิที่ได้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงและได้ข้อสรุปในข้อใดที่ถูกต้องเนาะ ข้อ 1 นะคะ อุณหภูมิของน้ำมีการถ่ายโอนพลังงานให้สิ่งแวดล้อม เช่น บีกเกอร์ เทอร์โมมิเตอร์ และอากาศรอบๆบีกเกอร์ ทำให้อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของน้ำร้อนไม่เท่ากับอุณหภูมิที่ลดลงของน้ำเย็น 2. พลังงานความร้อนจะหยุดถ่ายโอนเมื่อทั้งน้ำเย็นและน้ำร้อนมีอุณหภูมิที่เท่ากัน อุณหภูมิที่ลดลงของน้ำร้อนนะจะไม่เท่ากับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของน้ำเย็น 3. อุณหภูมิที่วัดได้นะคะจะมีค่าน้อยกว่าอุณหภูมิของน้ำเย็นแต่สูงกว่าอุณหภูมิของน้ำร้อน 4. เมื่อวัตถุสองสิ่งอยู่ในสมดุลความร้อน วัตถุทั้งสองจะมีอุณหภูมิที่เท่ากัน ข้อนี้นะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้นะคะก็คือข้อ 2 ตามทฤษฎีเลยก็คือพลังงานความร้อนจะหยุดถ่ายโอนเมื่อ 2 วัตถุมีอุณหภูมิที่เท่ากัน แล้วอุณหภูมิของที่ลดลงของน้ำร้อนจะไม่เท่ากับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของน้ำเย็น ก็คือ มันจะมีเกี่ยวกับ ภายนอกด้วยมาเกี่ยวด้วยค่ะเลยทำให้มันเลยไม่เท่ากัน อย่างเช่นแบบว่ามีการถ่ายโอนพลังงานความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อมภายนอก หรือเกี่ยวกับมวลหรือเกี่ยวกับ ไม่ได้ทำในระบบปิดอะไรเงี้ยค่ะเลยอาจจะให้มีการเปลี่ยนอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็ได้ ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ข้อใดอธิบายการพาความร้อนได้ดีที่สุด 1. การเกิดลมบกลมทะเล 2. การใช้คีมโลหะคีบถ่านที่ร้อน 3. การจับด้ามกระทะที่ทำจากโลหะที่กำลังทอดปลา 4. การนำลวดโลหะไปลนไฟรู้สึกร้อนที่มือที่จับลวด คำตอบข้อนี้คือ ข้อ 1 จะเห็นว่า ตามทฤษฎีการพาความร้อนมันจะเกิดขึ้นในแค่ในเฉพาะของเหลวหรือแก๊สนะคะ เราจะเห็นว่า 2 3 4 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับ คีมหรือวัตถุที่เป็นของแข็งหรือเป็นที่เป็นโลหะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการพาความร้อนเลย ซึ่งการเกิดลมบกลมทะเลเป็นการที่เกี่ยวกับอากาศหรือว่าเกี่ยวกับลมเนาะ มันก็จะมีเกิดการแตกต่างของอุณหภูมิ ก็ทำให้มีแบบว่าอุณหภูมิเคลื่อนที่ไปแทนกัน เอ้ยโมเลกุลอากาศเคลื่อนที่ไปแทนกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยตอบข้อที่ 1 ข้อที่ 3 ข้อใดบอกความแตกต่างระหว่างการนำความร้อนกับการพาความร้อน 1. การนำความร้อนอนุภาคไม่ได้เคลื่อนที่ไปด้วย 2. กระทะมักทำด้วยอลูมิเนียมเพราะพาความร้อนได้ดีกว่าเหล็ก 3. ระดับความร้อนต้องแตกต่างกันมาก การนำความร้อนจะดีกว่า 4. การนำความร้อนถือเป็นการถ่ายโอนความร้อนที่เห็นชัดกว่าการพาความร้อน ข้อนี้ตอบข้อ 1 เพราะว่าตามทฤษฎีเลยก็คือการนำความร้อนคือมันเกิดในของแข็งเนาะวัตถุอนุภาคก็จะไม่ได้มีการเคลื่อนที่ไปด้วย เหมือนการพาความร้อนที่เกิดในของเหลวหรือของแข็ง ข้อ 4 ข้อสุดท้ายแล้ว เหตุใดเมื่อเราเอามือจับตัวคนที่เป็นไข้มีอุณหภูมิสูง เราจึงรู้สึกว่าตัวเขาร้อน ความร้อนจากคนไข้ถ่ายโอนมาสู่มือเราได้ยังไง 1. การพาความร้อน 2. การนำความร้อน 3. แผนรังสีความร้อน 4. ข้อกขอถูก ข้อนี้ตอบข้อ 2 คือเราเอามือเราใช่ปะไปแตะตัวคนไข้ ก็สรุปนะคะก็คือการถ่ายโอนความร้อนก็จะมีอยู่ 3 แบบเนาะ อย่างแรกก็คือการนำความร้อน ก็เช่นเราเอาช้อนไปจุ่มใน น้ำร้อนช้อนก็จะร้อนหรือเตารีดที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอันนั้นก็คือการนำความร้อนเหมือนกัน 2. การพาความร้อน ก็จะเกี่ยวกับของเหลวแล้วก็แก๊สเนาะก็อย่างเช่นก็คือเวลาเราต้มน้ำหรือเวลาเราอุ่นของแล้วเราเห็นไอน้ำขึ้นมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือการแผ่รังสีความร้อน ก็อย่างเช่นเราใช้เตาอบหรือเราใช้ไมโครเวฟหรือที่เราโดนอยู่ทุกวันก็คือตากแดด อันนั้นก็คือ เป็นการแผ่รังสีความร้อนเหมือนกัน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ